สวัสดีครับผมคราวนี้ นี่คืออุปกรณ์ในการทำไอ้นี้ครับคือนี่ครับ Myburger ฟรีดู ฟรี ขั้นแรก คุณจะต้องมีอันนี้ก่อน แกะอันนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะก่อน ครับเพื่อให้บอกให้ชัดเจนเดี๋ยวผมจะแกะ อันนี้ก่อนนะครับ ตอนทั้งหมดครับ เองนะ ขั้นแรกคุณต้องมีไอ้นี้ จากนั้นคุณก็ต้องแกะเอาอันนี้มานะครับ แล้วก็ เอาชิ้นไหนดีเอาชิ้นนี้หรือนี้ดีเอานี้อะ ให้คุณกดครับผมต้องใช้แรงนะเนี่ย กดวงไปมันให้มันเป็นแบบนี้ ก่อนจะจัด ผู้ท่านกรุณา รอสักครู่ครับ และทีนี้พอคุณทำได้เป็นวงกลมแล้วคุณแกะไอ้นี้แล้วก็ไปใส่ ครับ เดี๋ยวผมขอใส่แป๊บนึงนะครับ หลังจากที่ผมทำเสร็จผมก็กินไปเรียบร้อยโอเคขอจบคลิปแค่นี้ครับบ๊ายบาย
เอาไม่ถ่ายให้ดูตอนที่ตัวเองทำเสร็จ ลืม
อ๋อตอนที่ผมทำเสร็จเนี่ยผมเอาไปเข้าท้องผมแล้ว <laughs> โอเคนะครับบ๊ายบายนะครับ